สวัสดีครับผมศรีมาลัย เพชรเจริญวิทย์ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญวิทย์ครับ
อยู่ที่สารคามที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมบ้าง
ครับผม ก็มีเพชรสองแสงมีพี่กุมารดอยครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าเปิดเกมครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฤทธิพันธ์นะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้วมวยสไตล์เดียวกันครับ
เขามวยสไตล์ วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธคุยทีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ครับ ครับ ไป
ทอป่ะ
ครับผมใช่
ใช่ไหมวันนั้นต่อยกับใคร
เหนือเพชรพัฒประชาชื่นครับ
เป็นบ้าง
ก็แพ้
แพ้คะแนนเหรอ
ครับแพ้น้องครับ
ไปโดนอะไรอ่ะ
โดนเข่าครับ
โอ้จังหวะหล่นเลย วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
117ครับ
117โอ้วันนี้เหลือ115วันนั้นปล่อยไปออกปล่อยไปต่อยเหรออ๋อมันต่อยกลางวันเนาะ
ครับผม
แล้วไม่เคยกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
โอ้ไฟเมื่อกี้ครับ
อ๋อสลับไปสลับมาใช่ไหม
ก่อนหน้านั้นก็ชนะเพชรราชสารเลย
อ๋ออันนี้เลยเพิ่งไปพลาดตอนนี้มาพอมาแจ้งเกิดไหม
ครับ ครับผมพอ
วันนี้ต่อยเวท115เข้าชั่งน้ำหนักยังเป็นไงบ้าง
ช่างครับโอ้ยน่าพอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมแจ้งเกิดที่นี่นะคุมมากี่กิโล
ครับ 3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ก็หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
คู่เอกช่องทูเลยวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ